ยืนข้างพี่เนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมดอสันนะครับวันนี้ผมมากับโรมิโอ ราอูลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ผม วันนี้ผมอยู่ที่เมืองหลุยซิตี้นะครับผมจะมาขอวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองนี้คุ้มครองนะครับเพราะว่าผมมี story ในเมืองนี้ครับมามาเลยครับมามามา
จะไปครับ
โรมิโอน้องพูดตามพี่น้อง
จัดไปพี่
มา เองไปยืนข้างหน้าเลย
ข้างหน้าใช่ไหม
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงอยู่ที่แห่งนี้ พูดตามพี่เลยน้อง
อ๋ออ๋อลืมครับ
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้
ขอให้วิญญาณ ศักดิ์สิทธิ์สิงถิตสนิ
ไอพ่อมึงอะกะลี มึงพูดตามกูดิน้องขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อมึงอะมึงมึงพูดมึงมึงพูดภาษาไทยได้ไหมเนี่ย เอาไว้เอาไว้น้องเร็วเดี๋ยววิญญาณเข้าตัวมึงนะกูบอกไว้ก่อนนะ
เอาไว้เอาไว้
ที่นี่มันเฮี้ยนนะ เฮี้ยนนะกูบอกไว้ก่อน
เอาไว้เอาไว้
ขอให้ ไอ้ขอไอ้เฮียกูกูก็จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมาเด็กกูต้องบทก่อน ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิต
ขอให้
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอ
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดพูดตามพูดตามพี่น้อง
ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอ่อพี่โรมิโอครับ
ที่สิงสถิตในที่แห่งนี้
อยู่ไหมครับพี่ชาย
แป๊บนึง
อยู่บ่าย
พี่ทำคลิปแป๊บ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  เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่ง
ดูนะดูเอาเอาไปนะ ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตในที่แห่งนี้
ขอ ขอให้วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในที่แห่งนี้
วิญญาณแม่แมม
วิญญาณแม่แมม
น้ำปลาร้าแม่แมม
น้ำปลาร้าแม่แมม
จงปกป้องคุ้มครองพวกกูจากภัยอันตรายด้วยเถิด
จงปกป้องพร้อมๆพวกกู
ให้พ้นจากอันตรายด้วยเถิด
และหมูกรอบพี่มาลี
ให้พ้นจากอันตรายด้วยเถิด
ให้พ้นจากอันตรายด้วยเถิด
อ่าไหว้ได้อ่ะ
สาธุ
กูไหว้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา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 หากูแล้วดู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 เออเออ
โอ้ย โอ้
อุ้ยพี่
อ้า
วิญญาณของแรงกูบอก
อ้า อ๋อผมเป็นอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อบึดจะบึด
อ๋อ
อุ้ย
บึดจะบึดบึดบึด
โอ้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงวะ
วิญญาณ
โอ้บึดจะบึดโอ้
พี่
วิญญาณเข้าสิงกูน้อง
วิญญาณแม่แม่หมูกรอบเข้ากู
โอ้
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไหว้ดู
ไอ้เหี้ย
อ่าแล้วพี่ลอง
ไหนน้องน้องน้องไหว้ดิ หู
หุย
หูเล็บปิก
หุย
เป็นไงน้อง
ขอใจสองนิ้ว
เออ
เอ็งเอ็งเอ็งสวดอ่ะเอ็งสวดตามพี่เอ็งสวดตามพี่น้องเอ็งสวดตามพี่
ครับครับพี่
ไม่งั้นวิญญาณมันไม่เข้านะ
จริงครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตอยู่ที่แห่งนี้
ที่สถิตอยู่ในที่แห่งนี้
วิญญาณแม่แมม
วิวิญญาณแม่แมม
น้ำปลาร้าแม่แมม
น้ำปลาร้าแม่แมม
หมูกรอบมาลี
หมูกรอบมาลี
จงสิงสถิตอยู่ที่ตัวกูที่เดี๋ยวนี้
จงสิงสถิตที่ตัวผมนะเดี๋ยวนี้
ปกป้องคุ้มครองกู
ปกป้องคุ้มครองกู
โอมเพียง
โอมเพียง
นี่ไง
อ้า
อะไรแล้วตอนนี้
อ่ะ
มึงมึงไปไหนมึงรอดปลอดภัยแล้วไม่มีใครมาชนมึงแล้วกูบอกเลย
โอ้ โอ้
จริงๆตอนนี้รวยรอดปลอดภัยแล้ว
โอ้ โอ้
เอ้าโทษครับโทษครับเป็นไรเปล่าครับ
อันนี้เจ็บไหมครับเจ็บไหม
เป็นไรเลยพี่หู
เมื่อกี้เจ็บไหม
โอ้ไม่เก็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บเลยครับไม่แม่ไม่
โอ้โห บอกแล้วแม่แหม่มศักดิ์สิทธิ์จริง
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
บอกแล้ว
อันนี้ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
โอ้เออนิดหน่อยพี่
เออไม่มีอะไรครับ
วันนี้หน่อยอะไรครับวิญญาณ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก <laughs>